อืม อร่อยสุดๆเลยแกแถมยังได้บรรยากาศอีกนะเนี่ย
ทีเมื่อกี้มาหาว่าฉันซื้อไปถมที่โฉ
ใครว่าแกไอ้ปองหาแล้วที่ว่าไม่ใช่ฉัน เอ้า
เอาเอา
ดูมันดูมัน
ดูมันตะกางจริงเลยนะแกเนี่ยโอ้ยเพียงขอให้แกติดคอตายจะได้เป็นผีขึ้นคาน
จริงเหรอผีขึ้นคานเออดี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 
อุ้ยอุ้ย
อ้าวคุณแอน เป็นอะไรไปคะแหม ลักษณะจะปลื้มอกปลื้มใจจะกินอะไรไม่ลงใช่ไหมคะ
ยังจะมาแหลอีกนะ
อ่า
ฉันจะตัดเงินเดือนเธอยายหยาดฝนโทษฐานที่ปล่อยให้นายพิมุกเข้ามาทำแบบนี้ในบ้านของฉัน
ดีมากเลย
อ้าวได้ยังไงกันคะคุณแอนไม่ให้เขาเข้ามาได้ยังไงล่ะคะก็คุณพี่มุกอะหล่อก็หล่อแถมยังสุภาพอีกต่างหาก
ใช่ แถมยังให้เงินด้วยเนาะ
ถูกค่ะให้มาแบบ ไม่ใช่นะคะคุณแอนฝนนี่ไม่เคยรับสินบนใครเลยนะคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองใช่ไหม ยายฝน
โอ๊ยตายแล้วลืมลืมเลยค่ะคุณแอนเอาโทรศัพท์ไว้ในเครื่องซักผ้าตายค่ะนี่
สมน้ำหน้า
จริงเลย
แอน ไหนๆแกก็แก้แค้นนะพี่มุกให้ฉันแล้วอ่ะฉันก็ไม่ติดใจเอาความอะไรเขาอีกแล้วแหละ ก็ถ้าแกอยากจะคบเขาต่อไปเนี่ยก็ตามสบายนะ ฉันไม่สนใจเขาแล้วแหละ
เอ้า แล้วทำไมฉันต้องกลับไปใช้ของเก่าที่ฉันทิ้งไปแล้วด้วยล่ะ ของใหม่นี่นะมีให้เลือกอีกตั้งเยอะแยะ
เห็นไหมล่ะสามสวยแสนดีประจำกลุ่มของเราเนี่ยนะพอจะแสบซวงขึ้นมาเนี่ยอะไรก็ฉุดไม่อยู่เลยนะยะ
ดีมากเลยเพื่อนเพื่อนได้ทำถูกต้องแล้ว เออ ว่าแต่ไอเรื่องไปเที่ยวทะเลอะตกลง แกจะไม่ไปกับพวกเราจริงๆหรอ
ไปได้ไงล่ะก็ ฉันรับงานจัดเลี้ยงน้ำชานอกสถานที่เอาไว้ ถ้าฉันไม่ไปเนี่ยเดี๋ยวงานเละแย่เลยแก พวกแกสามคนน่ะไปเที่ยวกันให้สนุกเถอะนะเที่ยวเผื่อฉันด้วยโอเคปะ
อ่า เรามาฉลองกันดีกว่า
อืมอืม
มาเลย เย้ เร็วๆพี่เจ
เออก็ตื่นเต้นเกินเหตุจริง ใครมา
ไม่ยายปอก็ยายพิมพ์อ่ะ เดี๋ยวจะไปเปิดเอง มาแล้วครับ มานี่เร็วเชิญเลยค่ะ เชิญเลยจ้า
จ้า
เร็วๆสิแก
เออ
ใบไหนบ้างเนี่ย
นี่ไง
สวัสดีครับผมเจครับ กองชายชาญ ครับ
มา
ครับ เออ
แก
ครับ
ฮะ
นี่แก รอฉันอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปเอากระเป๋าอีกหนึ่งใบ เออนี่แกเอาชุดว่ายน้ำมาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยคนอย่างฉันน่ะไม่ต้องใช้หรอก ฉันกะจะไปเปลือยกายเล่นน้ำท่ามกลางแสงจันทร์
เลยยา
เอ้ยอ่า
จริงเหอะ แป๊บนึงนะ
อ่า อยากนั่งหน้าข้างกับพี่เจจังเลย
ฮัลโหล
นี่แกอยู่ไหนอะทำไมถึงไม่มาสักทีอะ
นี่นางพิมพ์ แกทำไมไม่ตอบสักทีวะฮะ แกมีปัญหาอะไรจะต้องปรึกษาฉันทุกเรื่องเลยหรือไง แล้วพอถึงเวลาเนี่ยฉันไม่ต้องเข้าไปสอนแกถึงในห้องหอเลยเหรอ
อืมอีบ้า
เออแกฉันไปเที่ยวทะเลกับแกไม่ได้แล้วเหรอนะ
เออ เอ้า ทำไมอะ
ก็ก็อาเตี่ยกับอาม้าฉันนะสิ บุกพานายจินนายนะมาถึงห้องฉันแต่เช้าเลยเหรอแก
เฮ้ย นี่แกจะให้ฉันไปคนเดียวไม่ได้นะ ก็ไหนแกสัญญาว่าแกจะไปเป็นเพื่อนฉันไง
โอ้ยก็ฉันไปไม่ได้จริงๆนี่แก แกจะให้ฉันทำยังไงล่ะ เอาอย่างนี้ แกช่วยตัวเองไปก่อนแล้วกันนะ
นี่ เราฉันจะทำอะไรคนเดียวได้ยังไงอ่ะ มีไอ้จิ๊บเป็นก้างขวางคอตัวเบ้อเร่อเลยนะ
โธ่แกก็แกก็ทำตามแผนเดิมที่เราวางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะแกนะ แล้วแกก็หาโอกาสดีๆ รอที่ไอ้จิ๊บเผลออะนะแกนะ
อาปอ เลิกคุยอะไรกันตั้งนานแล้วเนี่ยฮะโอ้ยอยากจะรู้ปล่อยให้อาจริงอีรอนานมากนะ
ก็ ก็เอามาก็ให้เขารอไปก่อนสิอัวคุยกับเพื่อนอยู่
เรื่องของไหน ไอ้อาร์ตี้สำหาวนั่งอะป่ะ มานี่เดี๋ยวออกคุยเอง
โอ๊ยไม่ใช่เตียไม่ใช่ โอ๊ยเตีย ออกมา
ระวังนะ
แค่นี้ก่อนนะแก
อ๋อ
อ่าจริงอ่ะมาแล้วอ่ะอาปอมาแล้ว สายบ้าง
ไอ้ไอ้เหี้ย
อะไรวะ อะไรอาหง
มานี่ก่อนสิ ว่าว่าเจอถุง
ไอ้ยา ถุงจังเหรอ
จริงอ่ะไม่ใช่ ถุงสงเต้าอ่ะ ไม่ให้
นี่แก ไอ้ปอมันไม่มาคนเดียวเนี่ยไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย เราไปกันแค่สามคนเนี่ยเราก็สนุกกันได้
ได้ไงล่ะฉันกับไอ้ปอนะอุตส่าห์นัดกันไว้ซะดิบดี
นัด แกนัดกันทำอะไรฮะ
อ๋อ ก็ วางแผนว่าจะไปทำอะไรกันที่ทะเลนะสิทั้งดำน้ำทั้งขี่สกูตเตอร์อืม
ทำไม แล้วไปกับฉันเนี่ยมันทำไม่ได้เหรอ ฉันเนี่ยเก่งกว่ายายปอตั้งเยอะ
อืมเออ
เอาสาวๆ ขึ้นรถก็ได้ละไม่ต้องรอยายปอหรอกไป
อืมไป
จะได้รีบไป
เร็ว
แล้วใครมาอีกเนี่ย
ใครมาพี่เจ
ไม่รู้เหมือนกัน อ้าวผู้กองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นัดยายจิ๊บไว้เหรอครับ เออยายจิ๊บ นัดผู้กองไว้ทำไมไม่เห็นบอกพี่สักคำ
เปล่าจิ๊บไม่ได้นัด ไม่ได้นัดซะหน่อย
โชคดีนะครับเนี่ยที่ผมมีเสื้อผ้าตีกอล์ฟติดไว้ในรถเสมอครับกันไว้เผื่อฉุกเฉินนะครับ
ผู้กองแน่ใจเหรอคะว่าอยากจะไปกับเราจริงๆอะ ไม่ติดภารกิจอย่างอื่นหรอคะ
ยายจิ๊บเสียมารยาทนะ ถามอะไรกวนๆ ผู้กองครับผมว่าขึ้นรถเลยดีกว่าครับขนของขึ้นรถเลยครับ จะได้รีบไปกันครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ฮะ
ขึ้นรถดิไปเร็ว
เออเออเออ เอ้ย เบาก็ได้
เชิญครับ
สองคู่ชูชื่นงั้นเหรอ จะไปไหนกันอะ
ผู้ชายคนนั้น ที่ฉันแอบหลงรัก อยากได้ยินเสียงอยากเจอหน้าเขาอยากเข้า